สุดยอดอากาศยานเหนือน่านฟ้าไทย พร้อมปฏิบัติการขับเคลื่อนสู่ทุกจุดหมายอย่างแข็งแกร่ง กว่า ยี่สิบสอง ปีที่ SFS Aviation ให้บริการด้านธุรกิจการบิน ก้าวสู่ผู้นำด้านธุรกิจการบินเฮลิคอปเตอร์ ทั้ง onshore และขยายสู่การบิน offshore เป็นบริษัทสัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ชื่อ SFS Aviation โดยให้ความสำคัญทั้งด้านบริการและความปลอดภัยเป็นหัวใจหลักมาโดยตลอด เราให้บริการการบินด้วยเฮลิคอปเตอร์สมรรถนะเป็นเลิศ และสร้างความมั่นใจด้วยศักยภาพของทีมงานมืออาชีพ ตลอดจนความมุ่งมั่น ใส่ใจในทุกๆรายละเอียด หลอมรวมเป็นประสบการณ์ และสร้างมาตรฐานการทำงานให้ได้ถึงขีดสุด พร้อมปฏิบัติการเพื่อตอบโจทย์ทุกเที่ยวบินอย่างมีประสิทธิภาพ ที่ฐานปฏิบัติการของ SFS Aviation จังหวัดสงขลา จะเป็นฐานรับส่งผู้โดยสาร ไปสู่ฐานปฏิบัติการนอกชายฝั่งของหน่วยงานที่สังกัด ซึ่งหัวใจสำคัญของการบินทุกครั้งนั่นคือ ความพร้อมของเฮลิคอปเตอร์ที่ต้องมีประสิทธิภาพสมบูรณ์เกินร้อย ทุกฝ่ายทำงานสอดประสานหน้าที่กัน ทั้งฝ่ายวิศวกรรม ฝ่ายเทคนิค ซึ่งใช้ความรู้ ความสามารถเฉพาะทาง ตรวจสอบทั้งก่อนและหลังการใช้งาน รวมถึงการวางแผนซ่อมบำรุง เพื่อให้อากาศยานเหินฟ้าทุกลำอยู่ในสภาพดีเสมอ เมื่อสมรรถนะของเฮลิคอปเตอร์พร้อม นักบินจะต้องพร้อมยิ่งกว่า นักบินถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการบิน โดยเฉพาะนักบินของ SFS Aviation ที่มีประสบการณ์ด้านการบินระดับมืออาชีพ นักบินทุกนายจะต้องผ่านการอบรมด้านการบินกับโปรแกรม Flight Operation Training ที่จะช่วยเสริมสร้างทักษะการบิน รวมไปถึง training จากการฝึกบินจริง เพื่อเพิ่มความรู้ เทคนิค และพร้อมเปิดรับการเรียนรู้วิทยาการใหม่ๆอยู่เสมอ SFS Aviation เราให้บริการ Offshore Helicopter แต่ละรุ่น ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด มีสมรรถนะด้านการบินเต็มร้อย รวมไปถึงโครงสร้างที่ได้มาตรฐานตามแบบของ Offshore Helicopter อาทิ Sikorsky เอส เจ็ดสิบหก ซี พลัส และอีกรุ่นคือ Agusta Westland เอ ดับเบิลยู หนึ่งสามเก้า ด้วยหัวใจที่รักในการบิน เป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆองค์ประกอบ สู่ธุรกิจการบินที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ จากรากฐานอันแข็งแกร่ง สู่การสานต่อความฝันเพื่อสร้างมาตรฐานการบินโฉมใหม่ของผู้บริหารหนุ่ม เอส เอฟ เอส Aviation ยังคงมุ่งหน้าพัฒนาศักยภาพในทุกๆด้านอย่างไร้ขีดจำกัด เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการบินเฮลิคอปเตอร์ของโลกอย่างแท้จริง